คนถามลองกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าจะสอบช่วงไหน บอกตรงนี้ตรงนี้ที่นี่ที่เดียวครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ว่าในการสอบรับราชการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งครูรอบทั่วไป ครูกรณีพิเศษ การศึกษาพิเศษ รองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็หลายๆสอบนะคะ ช่วงที่จะมีการสอบก็คือหลังจากที่มีการแต่งตั้งอกคสเขตพื้นที่การศึกษาเสร็จใช่ไหมคะ และล่าสุดเนี่ยเพิ่งเสร็จไป และอีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานก็คงจะประมาณพฤษภา มิถุนากรกฎาช่วงนี้แน่นอนนะคะ หรือว่าถ้ามันเลื่อนออกไปก็คงจะไม่มากเกินไปกว่านี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทุกคนค่ะ สิ่งที่ทุกคนถามว่าสอบเมื่อไหร่สอบเมื่อไหร่ เราเดาได้กันอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นช่วงต้นปีอยู่แล้วไม่เกินกลางปีนี้แน่นอน แต่ว่าสำคัญมากกว่านั้นคือ คุณพร้อมหรือยังมากกว่า ไม่ว่าเขาจะเปิดสอบช่วงไหน แต่เรากะระยะเวลาแล้วเราประมาณการว่าประมาณ 1 เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือน กะเวลาประมาณนี้อย่าให้เกินนี้ แล้วเราเอาเวลาที่มีมาเตรียมความพร้อมในการอ่านหนังสือ มันจะต้องแบ่งเวลาเท่าไหร่ ถ้าเรายังไม่เริ่มเลย หรือมันเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ ในเนื้อหาที่เหลือที่เราจะเตรียมความพร้อมในการรอสอบนะคะ ตรงนี้สำคัญกว่าเยอะเลยค่ะ ในการเวลาที่เขาประกาศมาโครมมาว่ารับสมัครนะคะ คุณต้องรู้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะมันจะเป็นข่าวดังแล้วแบบแต่ละเพจจะแชร์กันเยอะมาก แต่สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือ คุณจะต้องเตรียมความรู้ให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาเอาให้แน่นให้แม่น แล้วก็ให้พร้อมมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ในส่วนของภาคกภาคขอ และก็การสอบสัมภาษณ์ เอกสารเตรียมไว้เลยค่ะนะคะ เอาแบบนี้เลย เพราะว่าตอนที่รองสอบเองรองก็ใช้แค่วิธีการนี้รองไม่ไปรอนั่งถามใครนะคะว่าจะสอบเมื่อไหร่ และต้องไปถามคนนู้นคนนี้เพื่อให้ได้คำตอบว่าจะสอบเมื่อไหร่กันแน่ ซึ่งขนาดที่หน่วยงานนั้นประกาศออกมาเองเป็นปฏิทินมาแล้ว เขายังมีการเลื่อนดังนั้นเราจะหาวันชัวร์เลย ไม่ได้แน่นอน แต่สิ่งที่จะวัดได้ว่าเราได้ชัวร์จริง ๆ คือความรู้ความสามารถที่เรามีแล้วความพร้อมที่เราพร้อมมากที่สุด นั่นคือสิ่งที่จะวัดว่าคุณจะสามารถที่จะสอบรับราชการได้ในรอบนี้ค่ะ